วัสดียามเช้าครับพี่น้อง ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมพันล้านนะครับ พันล้านติดด่านเนี่ย เมื่อคืนเรานอนที่นี่ วันนี้เราก็จะเดินทางแต่เช้า ตอนนี้เวลา 6 โมง 6 โมงตรงนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่โรงแรมอาหารเช้ากัน เดี๋ยวผมก็จะเตรียมตัวข้ามด่าน เตรียมเอกสาร วันนี้ผมจะข้ามไปแบบไม่ได้ใช้พาสปอร์ตนะครับ ข้ามไปแบบใช้หนังสือไอ้นี่ เดินทางชั่วคราวนะครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวเราออกเดินทาง เดี๋ยวผมจะเอารถไปฝากไว้ เพราะว่านอนแค่คืนเดียว ผมก็ต้องเช็คเอาท์ออกเลย เดี๋ยวจะเอารถไปฝากแถวใกล้ๆ ด่านทางออกมานะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าจะข้ามได้ไหม เอกสารไม่มีพาสปอร์ตมา <laughs> วันนี้ เดี๋ยวจะไปแบบหนังสือชั่วคราวแล้วจะไปนอนค้างนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตามชมนะ ไป เดี๋ยวเราไปที่ด่านกันพี่น้อง อันนี้ผมออกมาจากโรงแรมแล้วนะ นี่อยู่ใกล้ด่านมาก โรงแรมที่ผมนอน เมื่อคืนมามองไม่เห็นทางเห็นอะไรเลยเมื่อคืน ติดด่านนะ อยู่ข้างหลังด่านเอง นี่ตรงนี้ที่ฝากรถข้ามไปนี่ นี่ตรงวัดจันทร์สามัคคีเนี่ย ผมมานอนตรงนี้เนี่ย ตรงนี้มีแต่โรงแรมเลยพี่น้อง นี่ จุดฝากรถ นี่ครับ บรรยากาศ โอ้โห นี่ ไป นี่เลย ด่านพรมแดน ถึงแล้ว นี่สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าด่านนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมกำลังรอทำเอกสาร ถ้าไปทำที่ไอ้นี่ศาลหนองคายก็ตกใบละ 30 บาท แต่ถ้าทำอยู่ที่นี่ที่เขาทำให้ก็ 120 บาทนะ เอกสาร ก็เดินมาจุดนี้เลย นี่จุดแรก นี่เดินมาจากตรงนี้ ตอนนี้เวลาอยู่ที่ 7 โมง 45 ตอนนี้พี่เขาบอกว่ารออีก 20 นาที นี่ร้านตรงนี้เลย ก็ซื้อปี้เข้ามาแล้ว นี่กำลังจะขึ้นรถ นี่ขึ้นรถกัน รถบัส นี่บรรยากาศรถบัส นี่ตอนนี้ผมก็อยู่ในรถบัสแล้วนะ เมื่อกี้ซื้อปี้ ซื้อปี้ก็ภาษาลาวก็ตั๋ว 35 บาท ข้ามสะพาน 35 บาท นี่รอรถออก เดี๋ยวดูบรรยากาศสะพานแม่น้ำโขง อยู่ในรถโดยสาร วันนี้ผมข้ามมาแบบหนังสือผ่านแดนชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ข้ามแบบพาสปอร์ต เดี๋ยวมาดูกัน เราก็อยู่ได้แค่ในนครหลวงเวียงจันทน์อย่างเดียว ไปไหน ออกนอกพื้นที่ไม่ได้